คำว่ากรรมทุกข์มารมันอยู่ที่ไหน จริงพระก็บอกชัดเจนว่าดีก็ตัวเรานี่แหละ ชั่วก็ตัวเรานี่แหละ จะทุกข์จะสุขจะบุญจะบาปก็ที่ตัวเรานี่แหละ อยากเห็นทุกท่านมีปัญญา คนไหนไม่ควรคบไม่น่าคบ ก็หลบก็หลีก หนีไปให้ไกลๆ แต่เอาบุญหลบนะเอาศีลหลบสมาธิปัญญาหลบ เอาธรรมะเป็นข้อพึงประพฤติปฏิบัติเจริญจิตตภาวนาหลบนี่แหละเขาเรียกว่าหลบด้วยบุญ อย่างหลบด้วยโมโห อันนี้ไม่ใช่หลบ เขาเรียกจองเวรจองกรรม เห็นใครไม่ถูกใจก็โมโหไปนะนินทาไป ถามว่าเป็นการจองเวรจองกรรมไหม นั่นแหละเป็นปาณาติปาตาเวรมณี เขาเรียกว่าเบียดเบียนตัวเองก็ยังเป็นบาปเลย นับภาษาอะไรจะไปเบียดเบียนผู้อื่นเขา คนไหนไม่น่าคบก็หลบหลีกด้วยศีลด้วยบุญด้วยกุศล ฝึกศีลสมาธิปัญญา หาหนทางหนี หาหนทางหลบ นี่แหละเหมือนพระพุทธเจ้า สร้างบารมีหนีเทวทัต สุดท้ายธรรมะย่อมชนะอธรรม อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย แต่ว่าช้าหรือเร็วยากหรือง่าย ก็อยู่ที่บุญวาสนา อยู่ที่วิบากกรรมของเรา ว่ามันยากหรือง่าย มันช้าหรือเร็ว ต้องพิจารณากันให้แน่นๆนะ จนคนไหนที่เป็นคนดี เราก็คบเป็นมิตร เป็นบุญเป็นกุศล เป็นคนเป็นบุญนี่ก็เรียกว่า จะพากันไปสู่ในทางที่ดีนะไม่เบียดเบียนกัน คนที่ไม่น่าคบ มันก็ไม่ต่างอะไรคำว่าอเสวนาจะพาลานังนั่นแหละ ถ้าเราคบบัณฑิตแน่นอน ก็ย่อมพาไปสู่แห่งมรรคผล คบคนพาลพาลหาแต่เหตุ